สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันจะกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะยี่ไหลอดเอ้าฝากไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ เปิดให้ pre-order เรียบร้อยสำหรับ JD Jersey 2024 นั่นเองนะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยนะ add ไลน์มาได้ที่@Jdumofficial นั่นเองนะสอบถามรายละเอียดเรื่องไซส์เรื่องการจัดส่งเรื่องวันเวลาส่งของ หรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ JD Jersey 2024 ก็ add ไลน์มาได้เลยนะจ๊ะ ราคาตัวละ 890 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะ ก็จัด pre-order ให้จนถึง 12 เมษายน หลังจากนั้นก็จะทำการผลิตแล้วก็ส่งให้น่าจะประมาณต้นเดือนพฤษภาคม นั่นเองอ้าวมาอุดหนุนเจ๊ดำกันได้นะจ๊ะ ก็จะได้มีสตุ้งสตังค์นะไปพัฒนาเรื่องงานอะไรก็ว่ากันไป หรือใครอยากได้ย้ำเลยว่าเป็น Limited Edition จริงๆอ่ะฝากด้วยกันแล้วกันเนาะอ่ะทีนี้เราไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไปกับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะ ไปเริ่มกันที่ซุปเปอร์ลีกของยุรนันท์ลีโอ แซมเบียนะจ๊ะเมื่อคืนนะมูตอนโดสตาร์ก็เปิดบ้านแพ้เอ็นกวาซี่ไป 0-1 ไปต่อกันที่แอฟริกาใต้นี่พี่หลวงเมื่อคืนมีหนึ่งคู่เป็นดิวิชั่น1นี่เมื่อคืนนี้ทางด้านของ NB รามาเซียนี่เสมอกับแพลติเนียมซิตี้ไป1-1นี่ไม่ร้อยไม่ร้อยทีนี้มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียไอลีกนะจ๊ะยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนนะจ๊ะนะจ๊ะนามาฮารีนะจ๊ะเปิดบ้านนะเสมอกับไอซอลไป1-1นะจ๊ะยักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอวแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนนะจ๊ะเลสเตอร์ซิตี้กลับมาชนะแล้วนะก็เอาชนะนอริชไป 3-1 อิปสวิชทาวน์นะจ๊ะก็เอาชนะเซาแธมป์ตันได้ 3-2 อีกทีมที่ลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติอย่างลีดส์ยูไนเต็ดก็ถล่มฮัลซิตี้ 3-1 ทีนี้เบียดกันมันแล้วนะสำหรับแชมเปี้ยนชิพในการเลื่อนสู่พรีเมียร์ลีกนะจ๊ะกัลโช่เซเรียอิตาลีเมื่อคืนนะโบโลญญาถล่มซาเลร์นิตาน่า 3-0 นะเลเช่เสมอโรม่า 0-0 แล้วก็อินเตอร์มิลานยังคงร้อนแรงก็เอาชนะเอมโปลีสบายๆ 2-0 ปิดท้ายที่ลาลิกาสเปนนะจ๊ะเมื่อคืนนะบียาเรอัลเรือน้ำสีเหลืองของลุงป้อมนะก็เปิดบ้านแพ้กับแอตเลติโกมาดริดทีมตราหมีไป 1-2 อันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้เราไปดูข่าวข่าวทางการฟุตบอลกันบ้างแล้วกันนะพวกแกนะไปที่ลูกรักของเจ๊ก่อนเลยก็แล้วกันนะจ๊ะเจสซี่เดอะแดนเซอร์ลูกรักลินการ์ดบืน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 พ่องนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดหลังจากระหกระเหินนะมาเที่ยวแล้วก็มาหางานทำลงค้าแข้งในเคลีกหรือฟุตบอลเกาหลีใต้เนี่ยนะกับทีมดังอย่าง FC Seoul เนี่ยนะโอ้โหแล้วก็ไม่เป็นตามที่ตัวเองคิดด้วยล่าสุดมีการบาดเจ็บหัวเข่ารบกวนนะแล้วก็แทบจะไม่ได้เป็นตัวจริงให้กับ FC Seoul เลยก็ว่าได้แถมเจอคิมกีดงเนี่ยนะกุนซือใหญ่ของ FC Seoul วิพากษ์วิจารณ์ออกสื่ออย่างเผ็ดร้อนไปแล้วก่อนในช่วงฟีฟ่าเดย์ล่าสุดโดนอีกรอบนึงนะเพราะเจ้าตัวเนี่ยนะลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งเดียวเลยนะจาก4เกมที่เล่นใน FC Seoul เนี่ยนะแล้วก็ยังยิงประตูและก็แอสซิสต์ไม่ได้เลยแถมนั้นล่าสุดที่เจอกังวอนเนี่ยนะก็ไม่มีชื่อติดทีมด้วยโดยคิมกีดงเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าถ้าจะเล่นได้แค่นี้นะเขาเอานักเตะเกาหลีลงสนามดีกว่าเพราะยังสู้ยังทุ่มเทเพื่อทีมได้ไม่มากพอโอ้โหคิมกีดงก็จะพาดเป็นว่าโก คิดอยู่หลายครั้งนะครับกับกันโตเดเจสซี่ออกจากทีมนาโก้ไม่คิดเลยกับว่านักเตะแบบนี้ไม่ทุ่มเทเพื่อทีมนะครับแล้วก็วิ่ง2-3 นาทีแล้วก็จะคิดว่าตัวเองเป็นนักฟุตบอลชื่อดังไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าไม่พยายามต่อสู้นี่ก็วิ่งมากกว่าคนอื่นไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องลงเล่นกับตลอด 90 นาทีนี้จะเอาชื่อเสียงลงไปในสนามมันไม่ได้กับก็สู้อย่างนี้เนี่ยนะครับโกไปเอานักเตะดังกว่าเขาที่แขวนสตั๊ดกลับมาเล่นดีกว่านะครับโอ้โหแสบร้อนมากนะกับการวิพากษ์วิจารณ์ครั้งนี้ของคิมกีดงเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้โดนไปดอกแล้วนะล่าสุดโดนอีกก็ไม่รู้ว่าจะอยู่เกาหลีได้นานแค่ไหนสำหรับลูกรักของเจ๊อย่างเจสซี่เดอะแดนเซอร์ลูกรักลินการ์ดบรินบรินบรินห้องนั่นเองนะจ๊ะเอาใจช่วยแล้วกันนะอย่างที่เจ๊ดำเคยบอกไว้ตั้ง 2-3 ปีก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาไม่ได้มองฟุตบอลเป็นเรื่องแรกในชีวิตอีกต่อไปหลังจากอยู่กับยูไนเต็ดแล้วก็นะทำคอนเทนต์จะเต้นจะอะไรก็ว่าไปปัจจุบันตอนนี้เริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาเลือกมันอาจจะดีไม่เพียงพอที่เขาต้องการก็เป็นได้นะน่าเห็นใจเหมือนกันเหมือนว่านี่แหละใครทำอะไรไว้ก็ได้รับแบบนั้นแต่ก็จะช่วยนะอย่างที่บอกไปว่ากลับสู่เส้นทางให้ได้เพราะอายุเพิ่งจะ30 31ยังมีโอกาสอีกเยอะเหมือนกันนะอ้าวทีนี้เราไปดูสถิติกันหน่อยก็แล้วพวกแกหลังจากที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะโอ้โหพิพรีนะอภิมหามหาตลาดโจเลยโพสแชมป์ลูกการเรื่องแชมป์ลูกการนี้รู้สิแชมป์ไม่ได้รู้สิแชมป์ระดับแชมป์บอลแชมป์ลีก อยู่บ้านลีกเอฟครับตกรอบ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะก็ชนะไบรตัน2-1 และไอ้คู่ยักษ์เนี่ยนะซิตี้หรือลบสีฟ้ากับไอ้เป็นใหญ่แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยนะก็เสมอกันนั่นทำให้ตอนนี้หงแดงเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่นั่นเองกับการแข่งขันที่เหลือ 9 นัดโดยเว็บไซต์ Opta เนี่ยก็ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นคนละอย่างกับซูเปอร์วาเลนไทน์นะเจนค่ะนุ่นค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบอันนี้ไม่ใช่นะซูเปอร์วาเลนไทน์นะอันนี้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะเขาคำนวณ ประมวลผลออกมาแล้วกลายเป็นพี่พรีลิเวอร์พูลตอนนี้นะกลายเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์สูงที่สุดและในบรรดา3ทีมลิเวอร์พูลซิตี้อาร์เซนอลเนี่ยที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะโดยก่อนหน้านี้ก่อนที่จะชนะไบรตัน 2-1 ได้เนี่ยนะลิเวอร์พูลเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 35.3% เท่านั้นเองแต่พอชนะไบรตันและอีกคู่หนึ่งจบด้วยผลเสมอในซิตี้อาร์เซนอล 0-0 เนี่ยนะลิเวอร์พูลเด้งปึ้งเลยจ้ะซูเปอร์คอมพิวเตอร์ประมวลมาอยู่ที่ 47.7% ส่วนซิตี้เนี่ยนะก่อนหน้านี้ 45.9% ร่วงมาเหลือ 33.5% และไอ้เป็นใหญ่แฟนบอลเนี่ยนะ 18.8% เท่าเดิมไม่เพิ่มไม่เติมไม่ลดใดๆทั้งสิ้นนั่นแปลว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสเข้าป้ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่าอีก2ทีมเรียบร้อยจากการประมวลผลจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั่นเองนะเอารอดูนะว่าจะแม่นหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันประมวลแบบเรียลไทม์เพราะนั้นความแม่นยำนี่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้นะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปดูกันที่เรื่องราวการ restructure หรือว่าปรับโครงสร้างทางฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยก็แล้วกันหลังจากก่อนหน้านี้ได้โอมาร์ เบเรดามาเป็น CEO จากซิตี้เนี่ยเตรียมเข้ามาทำงานนะแล้วก็จะมีแดนแอชเวิร์ดด้วยผู้จัดการกีฬาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยเซอร์จิมแรดคลิฟและกลุ่มทุนอินออสก็ไปดึงอีกหนึ่งคนมาร่วมทีมด้วยนั่นเองนะในการบริหารเป็นประธานเทคนิคคนใหม่ของยูไนเต็ดนั่นคือเจสันวิลค็อกซ์อดีตปีกซ้ายของแบล็กเบิร์นโรเวอร์สในชุดแชมป์พรีเมียร์ลีก 1995 นะแล้วก็เคยเป็นหัวหน้าอะคาเดมี่ของซิตี้ก่อนหน้าที่จะมารับงานยูไนเต็ดเนี่ยนะก็เป็นผู้จัดการกีฬาให้กับเซาท์แฮมป์ตันมาก่อนด้วยนั่นเองนะก็ทำให้เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยไปจีบไปจีบมาแล้วก็ดึงตัวมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยโดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะเซาท์แฮมป์ตันบอกว่าเฮ้ยจะเอาวิลค็อกซ์ไปยูไนเต็ดมานี่มีตังค์ใช่ไหมเอาตังค์มาค่าชดเชยแต่ยูไนเต็ดก็ไม่ยอมจ่ายก็เล่นไปคุยกับวิลค็อกซ์วิลค็อกซ์บอกโอเคกูก็ไม่อยากอยู่แล้วกูอยากมาทำงานกับยูไนเต็ดมันท้าทายเหลือเกินก็ประกาศลาออกกับเซาท์แฮมป์ตันทำให้เซาท์แฮมป์ตันไม่ได้ค่าชดเชยใดๆนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยเป็นทีมงานเบื้องหลังให้ซิตี้11 ปีเลยจากการเป็นโค้ชชุดเยาวชนนะแล้วก็ขยับไปเนี่ยนะไปเป็นผู้อำนวยการอะคาเดมี่ด้วยแล้วก็ซี้ปึกเลยกับโอมาเบราดา CEO คนใหม่ของยูไนเต็ดที่ย้ายมาจากซิตี้นั่นเองนะก็ต้องรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วบอร์ดบริหารยูไนเต็ดชุดใหม่ที่เกี่ยวกับด้านฟุตบอลจะมีใครบ้างตอนนี้3คนแล้วนะก็จะมีโอมาเบราดาเป็น CEO นะผู้อำนวยการกีฬาเนี่ยก็จะเป็นแดนแอชเวิร์ธแล้วก็ประธานเทคนิคก็จะเป็นเจสันวิลค็อกซ์นั่นเองเอารอดูยูไนเต็ดยุคใหม่นะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปต่อเนื่องกันที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับฟอร์มที่โคตรจะห่วยแตกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือหัวสวยเอริกเทนฮากนะจ๊ะที่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด1-1แบบที่น่าแพ้สุดๆเนี่ยนะเล่นเอาหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินอย่างแกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษและยูไนเต็ดออกมาทนไม่ได้เลยโอ้โหเล่นแบบนี้กูละห่วงมึงจริงๆผลงานกระสารวันเตะลงเตะลงเตะลงแบบนี้เนี่ยนะจะรอดไปถึงจบฤดูกาลหรือเปล่านะโดยเนวิลบอกแบบนี้บอกว่าโอ้โหพี่นะเนบอกเลยนะเนไม่รู้เหมือนกันว่าเนทนดูอะไรอยู่เนี่ยนะโอ้โหก่อนหน้านี้นะก็เล่นได้ดีก็คิดว่าจะกดดันเบรนท์ฟอร์ดนะแล้วก็ไล่ทำแต้มจี้สเปอร์วิลล่าแต่สุดท้ายเล่นห่วยแตกแบบนี้แม่งโคตรลำบากเลยพูดตรงเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะเป็นทีมที่ดีกว่าชัดเจนเลยพอลงไปเล่นแต่แรกเนี่ยเราเห็นแล้วว่ายูไนเต็ดไม่ใช่ทีมที่จะทำอะไรเบรนท์ฟอร์ดได้เลยนี่คือฟอร์มเล่นที่ห่วยแตกและน่าเกลียดมากนะตอนที่เมสันเมาท์ยิงประตูขึ้นนำช่วงทดเจ็บเนี่ยนะตอนนั้นเนคิดว่าโอ้โหเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะต้องกราบกรานยูไนเต็ดเพื่อขอ2แต้มคืนเลยเพราะจริงๆ3แต้มควรจะเป็นของเบรนท์ฟอร์ดและนั่นแหละเบรนท์ฟอร์ดยิงได้สุดท้ายเนี่ยนะมันก็เป็นแบบที่เราเห็นนั่นแหละมันน่ากังวลมากๆถ้าเล่นได้ฟอร์มแค่นี้เนี่ยนะโอ้โหมันอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้นะเพราะหลายๆทีมเขายกระดับขึ้นมาแล้วนั่นคือบทสัมภาษณ์จากแกรี่เนวิลพูดเป็นห่วงอดีตต้นสังกัดอย่างแมนยูไนเต็ดซึ่งจะทำเห็นด้วย 100% นะถ้าเล่นได้แค่นี้เนี่ยนะไม่ใช่แค่ตัวเองจะแย่ลงแต่คู่ต่อสู้เนี่ยเขายกระดับพัฒนาปุ้งปุ้งปุ้งเพราะนั้นมันจะยิ่งหนักกว่านี้เพราะนั้นต้องรอดูแล้วว่ากลุ่มทุนเอเนออสกับเซอร์จิมแรดคลิฟจะตัดสินใจยังไงกับอนาคตของเอริกเทนฮากและยูไนเต็ดในชุดนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปต่อที่กุนซือ the normal one ของผู้พิพรีลิเวอร์พูลอย่างเยอร์เกนคล็อปที่จะอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลในช่วงจบฤดูกาลนี้ก็ยังหาตัวตายตัวแทนกันอยู่เนี่ยล่าสุดชาบีอลอนโซกุนซือมาดกุนชายของไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็ประกาศอยู่ต่อกับเลเวอร์นั่นแปลว่าลิเวอร์พูลต้องเบนเข็มไปที่คนอื่นและหนึ่งคนที่ตอนนี้กลายเป็นตัวเต็งซะอย่างนั้นอย่างโรเบโตเดแชบี้นะจ๊ะเทรนเนอร์หนุ่มของไบรตันโฮฟอัลเบียนล่าสุดเพิ่งพาทีมบุกไปแพ้ลิเวอร์พูล1-2 ที่แอนฟิลด์นะแต่ JK ยกย่องเหลือเกินว่าโอ้โหการทำงานของเดแชบี้กับไบรตันนี่มันยอดเยี่ยมจริงๆนะโดย JK เนี่ยนะไปกอดเดแชบี้นะแล้วก็พูดคุยกันในอุโมงค์ที่แอนฟิลด์เนี่ยนานเลยและทีเนี้ยนักข่าวก็ไปถามนะนักข่าว BBC ถาม JK คุณคุยอะไรกับเดแชบี้บ้าง JK ก็ตอบว่า อัวก็บอกน้องบี้มันนะว่าให้ทำแบบนี้ต่อไปเปลี่ยนแปลงโลกฟุตบอลแบบนี้ต่อไปเพราะอะไรรู้ไหมหลังจากนี้อัวเนี่ยนะจะไปติดตามน้องบี้เนี่ยจากที่ไหนที่หนึ่งที่มันไกลห่างออกไปเนี่ยนะและสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้กับไบรตันเป็นสิ่งที่น่าเคารพมากๆมันน่าทึ่งสุดๆนะไบรตันเนี่ยนะเสียนักเตะตัวหลักอย่างแม็กอลิสเตอร์นะอย่างมอยเซสไกเซโดและผู้เล่นบาดเจ็บก็ยาวเป็นหางว่าวแต่น้องบี้ก็ยังประคองทีมให้มาสู้กับทีมของอัวได้อย่างยอดเยี่ยมและนี่แหละมันคือเรื่องที่น่าทึ่งที่สุด ชมกันแบบนี้อวยกันแบบคมๆเอามาคุมต่อเลยไหมล่ะเดแชบี้ อ่ะทีนี้ไปต่อกันที่อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์กองกลางระดับแชมป์โลกของพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลกันหน่อยก็แล้วกันนะจะล่าสุดเนี่ยเปิดแอสซิสต์ให้โมซาร่าอย่างสุดสวยเลยนะแล้วก่อนจะได้แอสซิสต์ลูกนี้ก็เปิดจากแนวลึก 3-4 ลูกให้บังโมแต่บังโมก็ไม่ยอมยักหน้ายักเอวสักทีสุดท้ายมายิงได้จริงๆเนี่ยนะก็เล่นเอาแม็กก้าเนี่ยออกมาบอกโอ้โหซ้อมกันบ่อยมากไอ้จังหวะช็อตแบบนี้เนี่ยนะสุดท้ายก็ได้ประตูสำคัญเป็นประตูเก็บ3แต้มให้ลิเวอร์พูลชนะไบรตันทีมเก่าของเขาได้ 2-1 นะโดยแม็กก้าสัมภาษณ์แบบนี้หลังจบเกมกับสกายสปอร์ตเขาบอกว่าก็พี่โมฮะขอให้แม็กเนี่ยนะฮะผ่านบอลแล้วก็จ่ายบอลทำนองนี้ฮะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยฮะเราก็พยายามนะครึ่งแรก 2-3 ครั้งฮะ <laughs> แต่มันก็ไม่เกิดขึ้นนะฮะสุดท้ายเนี่ยนะฮะพี่โมเนี่ยนะฮะก็สามารถยักหน้าแล้วก็ยักเอวได้นะฮะ <laughs> เราไม่ได้ออกสตาร์ทเกมแบบที่เราต้องการได้นะฮะไบรตันเนี่ยนะฮะแม็กรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดีเพราะแม็กเคยอยู่ที่นั่นนะฮะมันเป็นเกมที่ยากฮะสุดท้ายเนี่ยเราทำได้กับเกมยากแบบนี้เราชนะได้เรามีความสุขมากๆเลยฮะ <laughs> อ่ะนั่นก็คืออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์พูดถึงแอสซิสต์สุดสวยของเขานั่นเองนะจ๊ะทีนี้ไปต่อกันที่โรเบโตเดชาบี้อีกหนึ่งข่าวนะแต่เที่ยวนี้ไม่ใช่ JK พูดถึงและกลายเป็นไมก้าริชาร์ดอดีตกองหลังตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยออกมายกย่องเลยบอกว่านี่แหละคือหนึ่งกุนซือที่จะเข้ามารับงานต่อที่ลิเวอร์พูลได้แบบไม่ขัดเขินเลยนั่นเองนะโดยไมก้าริชาร์ดเนี่ยนะเขาบอกแบบนี้ว่าส่วนตัวบิ๊กมิกเนี่ยนะบิ๊กมิกบอกเลยว่านี่คือผู้จัดการทีมที่โคตรจะยอดเยี่ยมเลยอ่ะสถิติมันดีมากอะนะก่อนหน้านี้ถือว่าทำผลงานได้อย่างเจ๋งเป้งเลยห้าวหาญกล้าหาญต่อสู้นะกับทีมใหญ่ๆได้นะเอาเป็นว่าไบรตันเนี่ยมาที่แอนฟิลด์แล้วทำแบบนี้ได้มีกี่ทีมที่ทำได้แนวทางการเล่นโดดเด่นมากๆโอ้ตั้งแต่สมัยเขาทำซาซูโอโลแล้วทีมเนี่ยเล่นฟุตบอล entertain สนุกยอดเยี่ยมถ้าได้รับโอกาสทำงานกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะเขาต้องทำได้ดีแน่นอนบิ๊กมิกเชื่อแบบนั้นนะนั่นคือไมก้าริชาร์ดพูดถึงโอกาสการคุมลิเวอร์พูลของโรเบโตเดแชบี้เด็กหงเอาเปล่าทีนี้ไปต่อกันที่มิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มของไอ้ปืนใหญ่ไฟเป็นยังอาร์เซนอลกันหน่อยก็แล้วกันหลังจากพาทีมเนี่ยบุกไปยันเสมอซิตี้ได้ 0-0 เนี่ยนะก็ถือว่ายอดเยี่ยมกับผลงานการปรับแท็กติกไม่เล่นเกมรุกเน้นเกมรับอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะบอก1แต้มเนี่ยนะอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีแต่การไม่เสียประตูในเอติฮัดเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่เหลือเกินนั่นเองเราแปลกๆเว้ยโดยพี่ต้าสัมภาษณ์แบบนี้ว่า ต้าว่าบางทีเนี่ยนะไอการได้1แต้มเนี่ยเราก็ไม่ได้มีความสุขแบบ 100% หรอกแต่สิ่งหนึ่งที่เรายกระดับตัวเองได้นั่นคือเราไม่เสียประตูเพราะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเรามาโดนที่นี่หลายลูกเลยวันนี้เราเล่นด้วยวิธีการที่แตกต่างออกไปเลยนะเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในพื้นที่สุดท้ายแต่เรานิ่งไม่พอเราก็มีโอกาสจะยิงประตูได้แต่เราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกก่อนหน้านี้ไอ้วินัยในเกมรับของเราทำได้ดีมากและสุดท้ายเราเก็บคลีนชีทได้เอาเป็นว่าปี 2021 เนี่ยคือครั้งสุดท้ายที่พวกซิตี้ยิงประตูไม่ได้ในบ้านตัวเอง3ปีเลยนะสุดท้ายเราเก็บคลีนชีทได้นั่นแปลว่าเราทำได้ดีขึ้นและการเก็บคลีนชีทที่นี่มันยากมากๆ ก็ถือว่าพูดได้ดี1แต้มอาจจะไม่สำคัญมากแต่การเปลี่ยนแปลงจากฤดูกาลที่แล้วโดนไป4ลูกมาไม่เสียประตูถือว่าเยี่ยมมากสำหรับมิเกล อาร์เตต้าที่มองลูกทีมของพวกเขานะจ๊ะหนึ่งคนที่โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักมากนั่นคือเออร์ลิงเบราท์ฮาลานนั่นเองศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์นะจ๊ะในวัย 23 ปีเนี่ยนะเจ้าตัวเนี่ยนะมีโอกาสจบสกอร์ในเกมที่เสมออาร์เซนอล 0-0 ได้น้อยมากแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมน้อยมากจริงๆนะเล่นเอารอยคีนตำนานกัปตันพันดุของแมนยูไนเต็ดคู่อริของพ่อฮาแลนด์อย่างอาร์ฟิงเก้ฮาแลนด์เนี่ยนะออกมาวิจารณ์เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์เนี่ยบอกว่าอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่มากและประสานงานกับเพื่อนไม่ได้เรื่องเลยเหมือนเป็นนักเตะลีกทูยังไงอย่างนั้นโอ้โหรอยคีนแรงเหมือนเดิมนะจ๊ะโดยคีนได้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า กูบอกเลยนะไอ้ส่วนร่วมของเกมของน้องฮาลันเนี่ยนะแม่งต่ำมากอยู่ในระดับที่ย่ำแย่จังหวะเก็บบอลพักบอลแย่งโหม่งอะไรก็ไม่ดีเลยมันไม่ใช่แค่เกมนี้นะโอเคละหน้าปากประตูในกรอบเขตโทษเนี่ยนักเตะอย่างน้องฮาเนี่ยนะแม่งเก่งที่สุดในโลกกันแหละแต่ที่กูบอกเนี่ยคือการเล่นร่วมกับเพื่อนมันแย่มากนี่เหมือนนักเตะระดับลีกทูเลยนะมันเป็นศูนย์หน้าที่ยอดเยี่ยมก็จริงไอ้น้องฮาเนี่ยแต่มันยังต้องพัฒนาอีกหลายเรื่องเลยเอาว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะดีขึ้นเองแหละโอ้โหพูดขนาดนี้เดี๋ยวพ่อเขาออกมาฟาดให้หรอกนะรอยคีนนะมีปัญหาทั้งพ่อทั้งลูกเลยทีนี้นะอ่ะไปดูหนึ่งเรื่องที่เจ๊ดำก็สงสัยเช่นเดียวกันแต่โอเคละเข้าใจได้อาจจะเป็นอารมณ์หลังจบเกมที่เสมอ 0-0 กันไปสำหรับซิตี้กับอาร์เซนอลเนี่ยแล้วก็มีภาพหลุดออกมาไม่ใช่ภาพหลุดหรอกหลังเกมกล้องมันก็ pan ไปเจอเป๊ปกวาร์ดิโอลากุนซือโรคจิตของเรือรบสีฟ้าเนี่ยลงไปติวเข้มแจ็คกรีลิช the Drunker ขี้เมาที่เตะบอลได้นิดหน่อยปีกทีมชาติอังกฤษของซิตี้โอ้โหแบบออกรสออกชาติว่าต้องแท็กติกแบบนี้เล่นแบบนั้นแบบนี้และไม่ใช่ครั้งแรกที่เป๊ปทำแบบนี้หลายต่อหลายครั้งเราเห็นตั้งสมัยราฮิมสเตอร์ลิงก็อยู่ต้นฤดูกาลก็มีติวฮาเลนแบบนี้เหมือนกันเล่นเอาริชาร์ดคีสเนี่ยนะกูรูฟุตบอลของบีอินเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เป๊ปบอกเวอร์สร้างภาพทำเป็นฟิตตุงฟิตปึงฟิตปังทำไมไม่ไปสอนแท็กติกหรือไปคุยกับแจ็คกรีลิชในห้องแต่งตัวจะได้ไม่ทำให้นักเตะเนี่ยอับอายขายขี้หน้าด้วยแล้วตัวเองเนี่ยนะก็เป็นโค้ชระดับท็อปเพราะนั้นเอาเรื่องพวกนี้ไปคุยในห้องแต่งตัวซะดีกว่าริชาร์ดคีสสัมภาษณ์แบบนี้หลังจบเกมนะจ๊ะที่ซิตี้เสมออาร์เซนอล 0-0 นะโดยเขาบอกว่าโอ้โหเป๊ปไอการแสดงออกแบบนี้นะไปทำในห้องแต่งตัวนี่คือพฤติกรรมที่โคตรจะน่าเบื่อเลยทำไปแล้วก็ทำสร้างภาพออกกล้องไปว่ากวาร์ดิโอล่าเนี่ยหรือเป๊ปเนี่ยนะจะออกมาบอกเนี่ยลูกทีมผิดแบบนี้ทำไมไม่เล่นแบบนี้แท็กติกเป็นแบบนี้แบบนั้นสุดท้ายเนี่ยนะมันไม่ควรทำแบบนี้เดินเข้าอุโมงค์ไปหรือไปห้องแต่งตัวไปคุยกับกรีลิชอย่าลงไปในสนามแล้วไปทำแบบนี้อีกซึ่งเจ๊ดำก็มองว่าเข้าใจริชาร์ดคีที่จะพูดแต่ก็เข้าใจเป๊ปเหมือนกันว่ามันคงแบบทำไมไม่ได้อย่างใจว่าอะไรแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่ครั้งแรกนั่นแปลว่าเป๊ปเองก็อาจจะต้องจัดการเรื่องนี้กับลูกทีมให้ดีกว่านี้ก็เป็นได้ในอนาคตนั่นเองจ้ะเพราะบางทีลูกทีมบางคนก็อาจจะรู้สึกเสียหน้านะโดนลงมาติวหลังจบเกมแบบนี้อะไรนั่นเองนะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปต่อที่เรื่องของแจ็คกรีลิชนี่แหละนะ the Drunker ขี้เมาที่เตะบอลได้นิดหน่อยในวัย 28 ปีนะโดยปีกทีมชาติอังกฤษเนี่ยยอมรับบอกว่าตัวเขาเองกับมัมมี่ของเขาเนี่ยนะงงมากเลยว่าทำไมแฟนบอลคู่ต่อสู้มักจะโห่ใส่เขาเสมอเลยนะเวลาไปเล่นเป็นทีมเยือนให้กับแมนซิตี้นั่นเองนะโดยกรีลิชเนี่ยนะมีค่าตัว100 ล้านปอนด์ในการย้ายจากวิลล่ามาอยู่กับซิตี้และฤดูกาลที่แล้วก็คว้าทริปเปิลแชมป์และเป็นตัวสำคัญของเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยกับซิตี้นั่นเองนะเจ้าตัวบอกแบบนี้ว่า แจ็คบอกว่าแจ็คงงนะพี่แจ็คแม่งงคิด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 ตลอดอะในหัวโอ้โหไม่วะ โหไหมงงแม่แต่แม่ ตลกแจ็คตลกแม้แต่แม่ของแจ็คยังงงเลยถามแจ็คว่าเอ้ยทำไมใครมาโหลูกเยอะแยะเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นเกมเยือนอะไรทั้งหนาตัวก็อย่าเล่นให้มันดีพยายามเต็มที่อ่ะก็มองว่าไอ้เสียงโห่เนี่ยคือเป็นคำชมแล้วกัน แต่ก็นั่นแหละก็ไม่เข้าใจแจ็คก็ไม่เข้าใจแม่ก็ไม่เข้าใจก็ช่างมันแล้วกันสาเหตุไม่รู้ช่างมันไม่สนใจหรอกก็เดี๋ยวจะทำทีม เต็มที่อ่ะเหมือนเดิมนะช่วยผู้ร่วมทีมผู้จัดการสตาฟอยากจะให้ทีมประสบความสำเร็จ เหมือนเดิมเลยนั่นคือแจ็คกีลิชนะจ๊ะไม่ใช่เจ๊ดำนะอ้าวไปดูเดลี่เมลกันหน่อยก็แล้วกันอันนี้ฟังหูไว้2หูนะจ๊ะเขาบอกว่าล่าสุดสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยนะเตรียมที่จะดึงตัวแอรอนแรมสเดลนายด่านตัวสำรองของไอ้ปีใหญ่แฟนบอลอาร์เซนอลและทีมชาติอังกฤษเนี่ยมาเล่นที่เซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค <laughs> เซนต์เจมส์พาร์คนะจ๊ะโดยล่าสุดเนี่ยนะนิกโป๊ปเนี่ยมีการบาดเจ็บและน่าจะพักยาวจบฤดูกาลนี้แล้วก็ต้องใช้มาตินดูบราฟกาอายุ35แล้วโป๊ปเองเนี่ยถ้าหายเจ็บกลับมาก็จะมีอายุ32ปีตัวสำรองคนอย่างลอริสคาริอุสก็ยังไว้ใจไม่ได้นั่นทำให้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยนะสนใจในตัวแรมสเดลอย่างมากเลยและคู่นี้เนี่ยนะเขาก็เคยร่วมทำงานกันมาแล้วสมัยที่เขาทำงานอยู่ที่บอร์นมัธด้วยกันนั่นเองก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายอาร์เซนอลจะพร้อมปล่อยแรมสเดลตัวสำรองออกจากทีมมาอยู่กับนิวคาสเซิลหรือเปล่าเพราะปัจจุบันมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยนะใช้งานดาบิดราปู <laughs> ดาบิดรายาที่ย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดตลอดทั้งซีซั่นนี้เลยนะจ๊ะซึ่งก็ต้องรอดูนะว่าสุดท้ายแล้วค่าตัวจะอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับไอรอนแรมสเดลนะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะจ๊ะเป็นเรื่องของฐานอากาศคารักอย่างเชลซีนะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเสมอกับเบอร์ลี่ที่เหลือ10คนไป 2-2 เล่นเอาแฟนก็เซ็งนะมีหนำซ้ำนักบอลหลายคนก็มีภาษากายที่ไม่ค่อยสู้ดีนะตอนนี้สื่อในอังกฤษอย่าง HITC เนี่ยเขารายงานเหมือนวงในเลยเขาบอกว่าตอนนี้ผู้เล่นเชลซีหลายคนเนี่ยนะแจ้งเรื่องไปที่ท็อดโบลี่ประธานสโมสรเจ้าของทีมแล้วว่าเฮ้ยไม่โอเคเลยกับการทำงานของกุนซือร่างอวบมาริซิโอ โปเชติโนนั่นเองและอยากจะให้พอชเนี่ยนะออกจากตำแหน่งไปเพราะมองว่าไม่น่าจะพาทีมประสบความสำเร็จระยะยาวได้นักบอลยุคนี้มีแบบนี้นะข้ามหัวโค้ชนะไปแจ้งบอร์ดบริหารเลยนะโดยปัจจุบันเนี่ยนะเชลซีอยู่อันดับ 11 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะมีแค่ 40 คะแนนจาก 28 นัดและตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 6 อยู่ถึง 8 คะแนนในการลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้านั่นเองนะอ่ะก็เข้ารอบชิงคาราบาวครับก็แพ้ลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์เอฟเอครับแต่รอบรองก็ต้องไปเจอซิตี้นั่นเองนะเพราะนั้นตอนนี้กลายเป็นว่าเชลซีเนี่ยมีโอกาสที่จะมือเปล่าแล้วก็ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้ามากๆเลยนะเอารอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วท็อดโบลี่จะเชื่อในตัวพอชหรือจะเชื่อนักเตะที่มาเลื่อยขาเขาอีพอชนะเอาทีนี้ไปต่อที่เรื่องของกุนซือมาดคุณชัยอย่างชาบีอลอนโซนะจ๊ะที่ประกาศอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นต่อไปเนี่ยนะเขาบอกว่ารายงานออกมาแล้วเนี่ยล่าสุดกลายเป็นว่าอลอนโซเนี่ยเตรียมจะรับงานกับเรอัลมาดริดโดยฟลอเรนติโนเปเรสประธานคนเก่งเนี่ยนะจีบไว้เรียบร้อยแล้วแต่จะให้เข้ามาคุมทีมในปี 2026 ต่อจากคาร์โล อันเชลอตติที่จะหมดสัญญาในปีนั้นพอดีนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวทั้งลิเวอร์พูลบาเยิร์นมิวนิกแต่เลือกจะอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นต่อเพราะบอกว่าในวัย 42 ปีเนี่ยเจ้าตัวยังคงพัฒนาได้ในการเป็นโค้ชและนี่คือการคุมทีมชุดใหญ่เนี่ยเป็นปีแรกเพราะนั้นยังอยากจะเก็บเลเวลอีกสักปี 2 ปีก่อนจะก้าวกระโดดไปคุมทีมใหญ่และก็เล็งไว้ที่เรอัลมาดริดในปี 2026 นั่นเองนะซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยนะตอนนี้นะเหลือ 7 เกมในบุนเดสลีกาเยอรมันแต่ว่าเลเวอร์คูเซ่นนำห่างพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกถึง 13 คะแนนและโอกาสเข้าป้ายคว้าถาดแชมป์บุนเดสสูงมากๆนะอ้าวไปต่อที่เรื่องราวของอินิโกมาติเนสกันหน่อยก็แล้วกันกองหลังวัย 32 ขวบของทีมไร้ปัญหาการเงินบาร์เซโลนานะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะไปประจันหน้ากับแฟนบอลที่ไล่ด่าไล่บูลลี่เขานะโดยลงมาโต้คารมแล้วก็ชี้หน้าด่าแฟนบอลบอกมึงเลิกเรียกกูไอ้โง่ได้แล้วนี่คือครั้งสุดท้ายที่มึงจะได้ทำแบบนี้นะและมึงเนี่ยนะอย่ามั่นใจในตัวเองมากนักโอ้โหมาติเนสนี่ยั่วขาดเลยเพราะว่าไอ้แฟนบอลคู่นี้มีเพื่อนมันคนหนึ่งแล้วก็มีตัวไอ้คนนี้ถ่ายคลิปอินิโกมาติเนสลงจากรถมาแล้วก็เหมือนไปเรียกอินิโกมาติเนสว่าไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้ง่างไอ้ซื่อบื้ออะไรแบบนี้สุดท้ายมาติเนสพูดแบบนี้ว่ามึงจำไว้นะนี่คือครั้งสุดท้ายที่มึงจะด่ากูไอ้โง่และเพื่อนมึงก็ได้จำใส่สมองเอาไว้นะสุดท้ายก็เดินขึ้นรถแล้วก็หันมาตะโกนบอกแฟนบอลว่ามึงอย่ามั่นใจและอย่าเหลิงให้มันมากนักโอ้โหสาเหตุนี่คือโดนด่าโดนลุมด่ามันนานมากนะสุดท้ายแล้วทนไม่ไหวก็ลงมาเผชิญหน้ากันแต่ก็ไม่มีเหตุรุนแรงอะไรนะเพราะว่าแฟนบอลคู่นี้มันก็กลัวมันก็เดินแบบถอยๆมันก็ไม่คิดว่ามาติเนสจะลงมาเผชิญหน้าด้วยแบบนี้นั่นเองเพราะนั้นนี่อาจจะเหลืออดจริงๆแล้วนะดีว่ามีการลงไม้ลงมือนะจ๊ะก็รอดตัวไปทั้งสองฝั่งแค่ปะทะคารมเล็กน้อยนะอ่ะปิดท้ายที่ตำนานทีมชาติเยอรมันแล้วก็อดีตผู้เล่นของลิเวอร์พูลแมนซิตี้รวมถึงบาเยิร์นมิวนิกอย่างดิทมาฮามันนะจ๊ะกองกลางรายนี้เนี่ยก็ออกมาบอกว่าโทมัสทูเคิลกุนซือคนปัจจุบันของบาเยิร์นมิวนิกที่จะอำลาทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้ไม่ต้องรอจบฤดูกาลมึงออกไปตอนนี้เลยเพราะว่าใช้งานไม่ได้แล้วแล้วก็อยากให้ไปดึงโชเซ่มูรินโญ่กุนซือ The Special One มาทำงานที่แคมป์ของพี่เสือต่อจากทูเคิลนั่นเองนะโดยฮามันบอกแบบนี้ว่าคือถ้าในฐานะสโมสรเนี่ยนะฮาบอกเลยมันต้องตัดสินใจให้ดีที่สุดสำหรับสโมสรแล้วจะเป็นโทมัสทูเคิลแม็กซ์เอเบิลแฮร์รี่เคนโจโชคิมิดไม่เกี่ยวเลยแต่เราตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไบเยิร์นมิวนิกนะตอนนี้เนี่ยนะบอกเลยนะถ้าเกิดจะให้ปลดเนี่ยนะออกไปเลยนะไม่ต้องมาอยู่รอจนจบฤดูกาลนี้หรอกต้องหาเทรนเนอร์คนใหม่แล้วเข้ามาเลยคิดถึงตอนนี้นะคือคนเดียวเลยคือโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยนะนี่คือผู้จัดการทีมที่มีความเป็นมืออาชีพมากเพราะนั้นไปดึงมูรินโญ่มาอ่ะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นใครที่มาต่องานของโทมัสทูเคิลแต่เชื่อว่าคงอยู่จบซีซั่นตามที่ประกาศไว้นั่นแหละนะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันอังคารสีชมพูจู้ฮุกกรูแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มของเจ๊ดำเลยเป็นกำลังใจเจ๊ดำทำงานง่ายๆแบบนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube TikTok แล้วก็ Line @Jdumofficial นะก็ follow แล้วก็ add ไลน์มาสั่ง JD Jersey 2024 ได้ตัวละ 890 บาทส่งฟรีทั่วประเทศ pre-order ถึง 12 เมษายนนี้นะจ๊ะอ้าวแล้วก็เหมือนเดิมนะเจอหน้าเจอตากันแบบนี้อวยพรพวกแกมีความสุขมากๆในสัปดาห์นี้ก็แล้วกันนะจ๊ะและขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของพวกแกทุกคนไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็แล้วกันขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอได้ใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้านะจ๊ะส่วนวันนี้ ไปเว้ย